ที่เราจะไปหาอะไรที่ไหนมาสำหรับ ล่อมัน ให้มันยอมแพ้ไปได้ ชั่วเวลาปีหนึ่งทำอะไรไม่ได้กี่มากน้อย ที่จะมีน้ำหนักพอที่จะล่อมันเล่นได้อย่างล่อเด็กๆ ในความอยากเก่งอยากดียังมีอยู่ แม้ในรูปไหนก็ตาม มันก็ไม่มีทางที่จะล่อมันได้ เราเป็นบ่าวเป็นทาสมันอยู่ร่ำไป นี่คือความหมายของคำพูดที่พูดกับคุณแทบทุกวันว่าอย่ายกหูชูหาง อย่ากระโดดโลดเต้นอย่ายกหูชูหาง ไม่มีทางที่จะทำได้โดยความหมาย ที่สมเหตุสมผลเลยน้องนั้น มันมีแต่เรื่องโง่เรื่องบ้าเรื่องหลงเรื่อง อะไรไปทั้งหมด มันเป็นเรื่องกิเลสไปทั้งหมด จนกระทั่งเป็นกิเลสที่สวยงามที่สุด ที่พวกคุณเก็บไปไว้ประดับบนหัวบนหู มันเป็นกิเลสที่สวยงาม เอาไปประดับไว้บนหัวบนหูไว้อวดกันไว้กระทั่งเบ่งทับกันกระทั่งทะเลาะกันวิวาทกันดูหมิ่นกัน เรียกร้องกันด้วยโวหารที่เป็นการดูหมิ่น เรียกมึงเรียกกูเรียกแกเรียกเธอนี่ได้ความดูหมิ่นผู้อื่น นี่คือหูหางที่มันยาวไปมากถึงขนาดนั้น คำพูดมึงกูแกเธอข้าเองนี่มันความหมายอย่างนี้ คือหูหรือหางที่มันงอกยาวเกินไป นี่ยิ่งมีอะไรนิดหน่อยก็ยิ่งโอ้ย กูแกมึงเองข้าเธออย่างนี้ แล้วยังหวังอยู่ที่ว่าจะใช้คำพูดชนิดนี้ แก่คนอื่นๆมากขึ้น เราคิดว่ากูอายุมากขึ้นมึงเพิ่งเกิดมา กูก็พูดเองพูดแกกับมึงพูดอะไรทำนองนี้ ที่ผู้ใหญ่พูดกับเด็ก บางทีก็พูดกับเพื่อนเพื่อนเสมอกันด้วยนี่มันบ้าเท่าไหร่ลองคิดดู มันโง่เท่าไหร่ลองคิดดู เราจะเอาเหตุผลอันไหนมาล่ออายุ ในเมื่อมันเป็นบ่าวเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้มันพอใจหรือมันสนุกอยู่ด้วยการกระทำชนิดที่เป็นความบ้า ความโง่ ความไม่รู้จริงว่าตัวมีอะไรดี ที่จะไปเรียกผู้อื่นว่าแกว่าเธอว่าข้าว่าเอง มันยิ่งแก่ยิ่งโง่ ยิ่งมีอายุมากก็ยิ่งโง่ ไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกเด็กๆมันควรจะล่อคนแก่ พวกกุ้งหอยปูปลาหมูหมากาไก่มันควรจะล่อมนุษย์ นี่เรามันก็อยากจะ ล่อคนอื่น กระทั่งว่าจะล่ออายุนี่มันมีปัญหามาก คุณลองสังเกตดูในจิตใจ ทั้งตัวเองมันยังสนุกอยู่ มันยังอยากสนุกอยู่มันยังสนุกอยู่ด้วยการ เป็นบ่าวเป็นทาส ของอายุนี่ ยังเก่งไม่พอยังเก่งไม่ถึงที่สุด ที่ไปล้อคนอื่นนั่นมันเป็นเรื่อง โง่ ในข้อที่ว่ามันยังเก่งไม่พอที่จะไปล่อคนอื่นแล้วก็ไปมัวล่อคนอื่นอยู่ ไปข่มขี่คนอื่นอยู่ดูหมิ่นคนอื่นอยู่ นี่มันเป็นเรื่อง ยิ่งกว่าน่าเศร้าน่าสงสารน่า ควรจะหยุดกันสักที ควรจะมองดูให้ดีๆแล้วก็หยุดกันสักที ไอ้สิ่งที่เรียกว่าดูหมิ่นดูถูก อวมัญญติ โอเวอร์ลุก ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นนี่ภาษาตรงกันหมดเลยภาษาบาลีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็ตามมีความหมายตรงกันหมดอย่างน่าประหลาด มันควรจะไม่มี ถ้ามันยังมีอยู่มันก็แสดงว่ามันยังบ้าอยู่ ยังไม่มีอะไร มากพอที่จะล้อเลียนความตายหรือล้อเลียนอายุ ยังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมโดยสมบูรณ์ อายุตั้งหลายสิบปีแล้วยังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ถ้ามันมีปัญหาเลื่อนขึ้นไปได้เรื่อย ไปในชั้นละเอียดประณีตเรื่อยขึ้นไป มันไม่สิ้นสุด จนกว่าจะมัน ได้ถึงที่สุด ไปถึงที่สุดของปัญหาต่างๆ พูดตรงๆคือว่าหยุดบ้าหยุดอยากเก่งอยากดี จะได้ เมื่อใดหยุดอยากเก่งอยากดีจะได้มันก็สิ้นสุด มันก็ไม่มีอะไรจะมาดูถูกดูหมิ่นหรือมองผู้อื่นในลักษณะที่น่าล้อเลียน แม้แต่เด็กๆ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่อยากจะ จัดตัวเองไว้ในระดับที่ดีกว่าสูงกว่าผู้อื่นนั่นมันมีอยู่เรื่อย นั่นนะคือมันอะไรอะไร ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าเป็นผีปีศาจขึ้นขี่อยู่บนหัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรียกว่าดอกไม้สวยงามเอาไปเหน็บแซมไว้บนศีรษะบนผมก็ได้ มันแล้วแต่ว่ามันทำไปในลักษณะอย่างไร แต่ถ้าถือตามความหมายของพระพุทธเจ้าแล้วมันก็เป็นโคลนเป็นขี้หมูขี้หมาที่เอาไปใส่ไว้บนหัว ที่คุณกำลังเอาไปใส่บนหัวนะไปพิจารณาดูมันเป็นอะไร ที่บูชากันนัก ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนมีความหวังอย่างยิ่งในอนาคตมันคืออะไร และเดี๋ยวนี้ก็มีเสร็จการศึกษาเล่าเรียนแล้วกำลังทำอะไรอยู่ กำลังหวังในอะไรต่อไป มันก็เรื่องเดียวกัน คนละขั้นละตอน แต่ความหมายมันยังคงเดิม เรื่องอยากดีอยากเก่ง คือความบ้า มันยังไม่พอมันยังไม่อยากตาย เมื่อก่อนนี้ไม่รู้ว่ามีความตายเลยซ้ำไป ในขณะที่มันอยากเก่งจัดอย่างนี้มันไม่รู้ว่าต้องตาย ถึงไอ้พวกที่สวดมนต์อยู่ว่าชรามรณะธัมโมหิเราต้องตายเป็นธรรมดานี่มันก็ว่าอย่างนกแก้วนกขุนทอง ความรู้สึกที่แท้จริงไม่ได้รู้สึกเลยว่าต้องตายมันลืมอยู่ตลอดเวลา แล้วมันไม่ได้รู้สึก ปากว่าไม่ได้รู้สึกความตายยังไม่มาถึง ความตายยังไม่เป็นภัยเฉพาะหน้า มันก็ยัง บ้าดีบ้าเด่นบ้าเก่งบ้าอะไรอยู่ ทั้งที่ปากว่าเราจะต้องตายมีความตายเป็นธรรมดานั้นก็ยังว่าแต่ปาก นี่คุณก็สวดปัจเจเวกอย่างนี้อยู่บ่อยๆ ทุกทีสวดควรจะสวดด้วยจิตใจ อย่าสวดอย่างเครื่องจักรปากว่าหลับตาหลับไปครึ่งหนึ่งก็ปากก็ว่าไปได้ เนี่ยเคยชินกันแต่เรื่องอย่างนี้ แล้วก็ยังขี้เกียจสวดเสียอีก นอนก็ตื่นสายไปสวดมนต์ไหว้พระ ก็ทำพอเป็นพิธี ปากว่าอย่างเครื่องจักรจิตใจไม่รู้สึกจริงๆมันก็ไม่มีทางที่จะช่วยได้ ในการที่จะรู้จัก ชีวิตความตายอายุ จนกระทั่งล้ออายุได้